สวัสดีครับพบเจอกับผมกับเซียนตัวใหญ่ นะครับ สำหรับคลิปนี้ได้เป็นพระพิฆเนศ นะครับพระพิฆเนศเนี่ยนะครับเป็นเทพเจ้าแห่งโชคลาภเทพเจ้าแห่งความสำเร็จ นะครับก็ พระพิฆเนศท่านเป็นเทพในศาสนาฮินดู นะครับแต่ก็คนไทยก็นับถือกันเยอะนะฮะนะครับ คนไทยก็นับถือกันเยอะ นะครับพระพิฆเนศเนี่ย ถือว่า ช่วยขจัดอุปสรรคทั้งปวงนะครับอีกทั้งยังช่วยให้ ประสบความสำเร็จนะครับสุขสมหวังดังปรารถนา นะครับจึงเป็นที่นิยมนะครับเป็นที่นิยม นะครับ ของคนไทยด้วยนี่แหละ นะครับ ก็เขาก็มีความหมายเขาอยู่นะครับแต่ละอย่าง นะครับก็หากจะพิจารณาถึงเกี่ยวกับพระพิฆเนศเนี่ย นะครับท่านจะมีพระวรกายที่อ้วนนะครับ ท่านจะมีพระวรกายที่อ้วนก็แสดงถึงความอุดมสมบูรณ์ นะครับเศียรที่เป็นช้างก็ให้ความหมายเป็นผู้ที่มีปัญญามาก นะครับ พระองค์ นะครับจะมี ตาที่เล็ก นะครับตาที่เล็กนี่ก็ สามารถมองเห็น เรียกว่าไงสามารถ แยกแยะได้อะไรประมาณนี้สิ่งที่ถูกผิดอะไรประมาณนี้นะครับ มีหูและจมูกที่ใหญ่ก็หมายถึงมีการ สัมผัสพิจารณาอะไรที่ดีนะครับ แล้วก็จะมีหนูเป็น สหายนะครับ ก็เหมือนกับคิดวิเคราะห์ที่รวดเร็วอะไรประมาณนั้นหนูจะวิ่งเร็วนะครับ พระพิฆเนศตรงนี้เป็นงานเลี่ยมทองแท้ นะครับเป็นงานเลี่ยมทองแท้ นะครับก็ สวยดีนะครับนี่ก็เป็นงานเลี่ยมทองนี่แหละครับก็เป็นเลี่ยมทองพร้อมใช้นี่แหละ นะครับเทพเจ้าแห่งโชคลาภเทพเจ้าแห่งความสำเร็จนะครับสามกษัตริย์ นะครับข้างๆก็ มีฝังพลอยฝังเพชรข้างๆด้วย นะครับ ก็ผมเปิดราคาให้นะฮะนะครับนี่เป็นงานเลี่ยมทองแท้นะครับ เป็นพระพิฆเนศนะครับเผื่อมีท่านใดสนใจ นะครับ 1,200 บาทนะครับ 1,200 บาทก็ไม่แพงฮะราคานี้ก็เบาๆนะครับราคานี้ก็เบาๆนะครับ ก็พร้อมห้อยได้เลยนะครับพร้อมไปห้อยกับสร้อยได้เลย นะครับนี่เป็นงานเลี่ยมทองแท้ด้วยนะครับ เผื่อมีท่านใดสนใจนะครับเผื่อมีท่านใดสนใจนะครับก็เปิดราคาให้ นะครับเพราะบางครั้งก็ ผมลงพระไปก็มี บางท่านก็ ข้อความมาถามราคาเท่าไหร่อะไรประมาณนั้นก็มีนะครับ วันนี้ก็เปิดราคาให้เลยนะครับเผื่อสนใจก็โทรมาสอบถามได้นะครับจะทิ้งเบอร์โทรไว้ให้ นะครับ 1,200 บาทนะครับเปิดราคาที่ 1,200 บาท อ่ะโอเค นะครับสำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้เท่านี้นะครับคลิปหน้าเจอกับผมใหม่ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับคลิปนี้ก็เป็นพระพิฆเนศนะครับเลี่ยมทองนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าเจอกันใหม่ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ